สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
บริษัทไอศกรีมให้พนักงานหยุดพักผ่อน ห้า เดือนแบบไม่หักเงิน รู้เหตุผลแล้วอิจฉา เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ทำเอาหลายคนถึงกับอิจฉา เมื่อเว็บไซต์ต่างประเทศได้เผยถึงเรื่องราวของบริษัทผลิตไอศกรีมชื่อดังของประเทศจีน ที่มีชื่อว่าเทียนปิงปิงฉีเฉิน ได้ประกาศให้พนักงานหยุดพักผ่อนเป็นเวลา ห้า เดือน ตั้งแต่เดือนกันยายนถึงมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยที่พนักงานทุกคนยังคงได้รับค่าจ้างตามปกติโดยบริษัทไอศกรีมดังกล่าวเป็นบริษัทจำหน่ายไอศกรีมที่ก่อตั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก มีสำนักงานใหญ่อยู่ในมณฑลเหอหนาน ได้เผยคลิปวิดีโอที่พนักงานต่างส่งเสียงเฮกันยกใหญ่ พร้อมกับพูดอวดว่าเราเป็นโรงงานไอศกรีม และเราอยู่ในช่วงวันหยุดฤดูหนาว เรายังได้รับค่าจ้างในช่วงวันหยุดฤดูหนาว ไม่ว่าจะนอนอยู่บ้านหรือไปเที่ยวก็ตาม ขณะที่ทางบริษัทได้ออกมาอธิบายถึงเหตุผลที่ให้พนักงานหยุดพักผ่อนนานถึง ห้า เดือนว่า เพราะไม่มีใครกินไอศกรีมในฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาว ดังนั้นบริษัทจึงให้มีการลาหยุดพักผ่อนได้ตามสบายเป็นเวลา ห้า เดือน และยังคงจ่ายค่าจ้างให้กับพนักงานทุกคนตามปกติ หลังจากที่เรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ก็ได้มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากอาทิเช่น ฉันอยากเปลี่ยนงาน โรงงานไอศกรีมยังรับสมัครงานอยู่หรือเปล่า อีกความคิดเห็นบอกว่าพวกเรามาซื้อกันด่วน อย่าปล่อยให้พวกเขาหยุดงานแล้วยังได้รับค่าจ้างเป็นต้น อย่างไรก็ตามผู้คนให้ความสนใจกับเรื่องดังกล่าวเป็นจำนวนมาก ต่างแห่อุดหนุนไอศกรีมของบริษัทดังกล่าว จนทำให้ยอดขายไอศกรีมพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว พนักงานแผนกอีคอมเมิร์ซบางรายจึงต้องรีบเดินทางกลับมาทำงาน เพื่อส่งมอบสินค้าให้ตรงตามความต้องการของลูกค้า หลังจากจัดส่งเสร็จสิ้นแล้ว เขาก็ได้ไปพักร้อนอีกครั้ง
ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline
ขอบคุณครับ